หอยครับ อันนี้นะครับ กิโลละ 40,000 ครับ 40,000 นะครับ บ่ได้แม่น บ่ได้ไปถูกเด้ อยู่ไทยเด้ ถูกเด้ ถูกคือหัวเหียด
100,000 โอ้เนาะ เบิดเลย ใจเด้อ
โทษนะครับ เพิ่นหยอกอีปูครับ เพิ่นเย้าเย้าเย้าอยู่
พอเยอะอยู่ได้อีปูนี่ นี่ฮะ
ครับพี่น้องครับ ครับ อันนี้ก็เป็นตลาดริมทางครับ บ้านน้ำดิ๊กนะ เมืองท่าแขก แขวงคำม่วน สปป.ลาว ตลาดแห่งนี้นะก็จะมีของพื้นบ้านนะครับ ของพื้นเมืองของพี่น้อง สปป.ลาวนะครับ เฮาสิลงไปเบิ่งครับพี่น้องครับ อย่างแน่นะครับพี่น้องครับ พี่น้องครับ จามเอ็น อันนี้แม่นหยังเสียนี่
ปิ้งหอย
ปิ้งหอย อันนี้ไตมันเนาะ สาวจามเอ็น เอ็นตลาดบ้านน้ำดิ๊ก บ้านเจ้าอยู่ทางข้างในพุ้นบ่
แม่นนะ
ยามมื้อเช้าเราออกมาครับวะ หมดซุมื้อบ่นี่ โอ้โห หมดนะครับเนี่ย
แม่นเบิด
ครับ ท่านผู้ครับ เอาสิไปเลาะ เอากะสิไปเลาะ โอ้ย ซื้ออีปูไปฝากแม่เฒ่ากันนะ โอ้ ไปเบิ่งปลาค่อใหญ่ เบิ่งปลาค่อใหญ่ก่อน ไปเบิ่งปลาค่อใหญ่ก่อน <laughs> เออ คนขายสวย คนขาย โอ้
คอใหญ่ซื้อๆ เท่านี้
นั่น เดี๋ยว
โอ้ คอใหญ่
ปลาค่อใหญ่ <laughs> ใหญ่ได
มันบ่มนปลายาคาเนาะ เออ มันลงโต้งมาดิ
แม่นแหละ
มักหอยอย่างนี้
หอยหอม
หอยหอมโลเท่าไหร่นี่
กินน้ำผัวฮอต หอมฮอตของเมีย
ฮอต หาว่าว่าเป็นสาวเลยครับพี่น้อง ขออนุญาตถ่ายรูปเด้อ
แม่
โอ้ย จะไปทางต่ออยู่
150,000
อันนี้เป็นหอยยังไงนี่
หอยโป๊ หอยหน้านี่แหละ
ปาด มันคือหน่วยใหญ่ใช่ปะ
โดย อันนี้คัดพิเศษเลย
ปาด ตัวพี่น้องเอ้ย หอย
โตอยู่ในละหน่วย หน่วยน้อย
หอยลาวมันคือใหญ่แท้ ปุ้ย
อะไรกันแม่แหละ แก้เบื่อ เบื่อให้ไปห่อแล้ว
เจ้าขายโลจังได๋นี่
อันนี้โลละ 50,000
มาปั่นหอยปัง
หอยก็คล้ายๆกับหอยปังแต่ว่ามันอยู่ลึก ไอ้ เบื่อเฮ็ดไปห่อแล้วฝนกินได้ แต่ถ้าเบื่อเมียแล้วฝนบ่ได้นะ
อู้ มันยังตับฟานบ่นี่
อันนี้บ่ อันนี้ไม้แปลกไฟ ไม้สน
อู้ ไม้แปลกครับ ไม้แปลก ไม้สนนะครับ ไม้ไต้ลุก
แก้พิษแก้เบื่อได้
กับไม้ไต้ลุกเนี่ยอันเดียวกันบ่
โดยแม่นแหละ
เอาซากนี่บ่แก้เบื่อฮะ
ซากแม่น แก้พิษแก้เบื่อ ค้ำคูณหมุนขึ้นไอ้นี่ เบื่อเฮ็ดไปห่อละคน
เออ แต่เมียตีก็ได้
เอา 140,000 แห้งหมานให้ เอาเงินบาทเอา 200 200 ป่า 200
อันน้อยๆ นี่สินะ น้อยๆ
40,000 นะ
เออ
200มันก็คืออัน
เอาน้อยๆหน่อยมาให้
กิโลไอ้
2 โล
เอาใส่น้ำเลยเนาะ กินตู้ไอ้พิเศษ
ตัวนี้กับตัวนั้นต่างกันไปเลย
น้อยน้อยในกินแซ่บ
ตัวนี้กับตัวนั้นต่างกันไปเลย
อันนั้นหอยหอม
กับผู้กินกับกินหอยเลื่อยนี่
หอยหอมอันนี้ค่ะ
อันนี้เด้
คือกัน
กองนี่กับกองนั่นต่างกันไปเลย
คือกันกองเดียวกัน
เอาหน่อยกลางๆได้ง่ายเด้อ
ลูกกลางๆบ่ใหญ่บ่
ไอ้บ่ใหญ่ปานใดกลางๆประมาณกลางๆประมาณกลางๆนี่รุ่นนี้รุ่นนี้พอดีคักเลยเออเอาลงแต่ว่า
80,000
ฮะ
80,000
ซื้อหอยครับอันนี้นะครับกิโลละ40,000กับ40,000นะครับบ่ได้แม่นคนทุกข์คนยาก
ไอ้เอาแสนเลยเนาะ
โดย
หอยยัง
หอยหลาย
นี่แหละ
หอยนาหรือหอยปัง
หอยนาหอยหวาน
ๆหอยขี้แบ้หอยหวานหอยอย่าง
โลเลยก็
โลละ40โล40,000เอาตัวไทยไทยรูปไปเอาเลยสี่
ไอ้หอยหอมจะบ่เอาบ่หอยหอม
เฮาอันเหยื่องกินเลยเฮาซื้อมาเท่านึงอะ
จ้ำเจียวเอาหวานๆจักหน่อยโอเคดิ
นะครับสาวงามก็เลยซื้อ100,000นะครับมันธรรมดาบ่โอ้ยครับ
100,000
เออใจขนาดเลยครับมาอยู่เล่าวเลยบ่ได้เป็นคนทุกข์เลยอยู่ไทยได้ทุกข์เด้ทุกข์คือหัวเหียด
100,000โอ้เนาะหมดเลยใจเด้อร่ำรวยอยู่ดีมีแฮงเด้อ
100,000ใจ
ไอ้สองอย่าง50เบิ่งสองอย่าง
ตู้ลมพาเลาะตู้ลมพาเลาะ
ตู้ลม
แน่น
ตู้ลมขึ้นอยู่บ่เท่าคือเอิ้นตู้
จากเขาห้องเด็กน้อยมันห้อง
ตู้ลมพาเลาะเนาะ
เด้อเจ้าน้องสื่อจังสิบอกหมู่เขามาซื้อ
เอาวะชื่อวันชื่อวัน
น้องวันเด้อนะครับแม่ค้าวัดแม่ค้าวัด
หอยนาที่มันหอยปังสิ
อันนี้หอยนาหอยหวานขี้กระต่ายจ้ำเจียว
เลาะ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 ลงไปโอ้
ซื้อมาก่อนเด้อหอย
ลงไปโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวพัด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 บ่ได้บ่โอ้ตายมาเสียมาเลาะเบิ่งสาวแม่ค้าคนนี้กันมาอะไรกันสิโอ้โหโอ้นะครับเนี่ยได้เบิ่งอยู่บ่คลิปเจ้าของลงคลิปนะครับพี่น้องครับไอ้บ่ได้ไปไสกันมาเวียกครับ
ไอ้จะว่าซื้อหอยซะค่อยแน่เอาอยู่พูดกันละ
โอ้มันจะกินตั้งแต่ท่าเด่น
ประจำเดือนมาสบายดีไอ้คนล่อ
โอ้ลำบากว่าเลยเลยแม่ค้าเนี่ย
เจ้าเก่าเจ้าเดิม
วันละ
ซื้อหยังซอย เอามาขับป้อมง่ายๆนี่ก็ได้
โอ้อันนี้หอยอีปูนี่เนาะ
ปูใหญ่
โลเท่าไหร่อัน
120,000
เผ็ดเผ็ด
กินน้ำหลักหวานขนาดเลย
เผ็ด
ผัดเผ็ดแซ่บเลยนะ
โอ้เพิ่นมักปูปูตะหลังเพิ่นมักอีปู
เอาเลยเนาะ
ตัวต่อครับพี่น้องครับตัวต่อครับโอ้เป็นมากอย่างนี้ฮะมากอย่างอันเนี้ย
ก็
บักก้อบักก้อน้อยแบบนี้บ่ กบครับตัวกบตัวกบพี่น้องครับตัวกบ โอ้มีบัตรสยางนะครับ นี่เวลาว่างครับยามว่างกับมาปอกไปนะครับ ราคาเดียวกันนี่บ่นี่ราคาปอกกับบ่ปอกนี่ค่าซ้ำเดียวกัน
คนละราคา
โอ้
โล10ตัวปอกโล20,000
แสดงว่าคิดค่าปอกน้ำเนาะ ก็เป็นประเทศอีหยังกันนะ
เจ้าเฮียนไหม เออหยอกกันเลยหยอก
โอ้นะครับพี่น้องครับสดๆนะครับเพิ่นหยอกอีปูครับเพิ่นเย้าเย้าเย้า
พอเยอะอยู่ได้อีปูนี่เมื่อกี้นี่ฮะ
สาวตรงนี้ครับหยอกอีปูครับเย้า เย้าโอ้ยนะครับน่าจะ นะครับ โอ้สีซื่อบ่ครับไม่ใส่กระสอบ
ลูกชายเป็นบ่าวเหรอ
จ้าซื้อจ้า
โล โลเท่าไหร่เนี่ยขายนี่ครับ
โลละแสน
โลละแสนอีปูเหลืองหน่อยเนาะ
บ่มีคนจะเอา
ฮะไอ้ที่ได้เจ้าของมาทั่วครับ
เจ้าของไข่อยู่ใส่เนาะเพิ่นว่า
ครับ อันนี้ก็เป็นไม้ไตลุก
โอ้ย5,000นี่ไม่ค่อยอันยากไปซื้ออัน
นะครับอันนี้ก็ เอ้ย บ่มีอีหนูเนาะ อีหนูบ่มีเนาะหนูบ่มีเนาะ
มีอีหนูจ้ะ
มีแต่กระหอก
บ่
อบได้
โอ้อันกระหอกมันเอาเมื่อยาก คันหนู
ปูแดง
คันหนูใช่ไหม
คั่วได้
บ่
ปูแดงคนละปูอันนั้นปูหน้า
โอ้ยยากนะครับคันมันสดใครเยอะ
บ่มีการกัน
ฮะ สี
กระแทกแต่คนละละลูก
เอามาแต่ปลากัน
มันแห้งแล้วอ่ะ
นี่แล้วก็ว่าต้นดูแหละ
โอ้
นี่ไร
โอ้มันสีบ่เน่าบ่เฮ้ยมันสีบ่เน่าบ่
โอ้เอาไป แดงไงเด้อ
ตัวเท่าไหร่นี่ตัวเท่าไหร่นี่
ตัว60,000 กีบอ่ะ
อ้าวตัวนึงเลย
เลิกก็มันแห้งเอา มันแห้งตัวกัน
เอาไปเฮ็ดจังได๋กินกันนี่
อันนี้ให้
ไปอ้อมไปยังไงได้บ่
อ้อมเอออ้อม
แสนนึงบ่ได้บ่สองตัว
บ่ได้อ่ะ
สองตัว หนูครับหนูวายครับหนูวายหนูวายด้วยนี่บ่มันอัน
พัน ปูละ70
ปูอันนี้ปูแดง
ปูแดง
เอาถ่ายรูป
แดง
ปูของเราปูยัง
ปูใหญ่ปูหิน
โอเค
ปูหิน
ถ่ายรูปถ่ายรูปครับถ่ายรูป
มันแซ่บบ่ เบย
อันนี้มันแบบน้ำออกนัวคนละอย่าง
นี่ครับอันนี้เป็นหอยครับโลละ40อันนี้นะครับหนูวายครับหนูวายนี่
70 140
ตัวละ120,000บ่
140,000
โอ้เอาทั้งเบิดเนาะ
แม่140,000สองตัวเนี่ย
140,000
อันลูกเอาจากลูก
โอ้สิเอายังมากิน
ตัวนึงเท่าไหร่กับตัวนึงเท่าไหร่กับ
ตัวหนึ่ง70,000
เออตัวนึง70,000 140,000ครับพี่น้องครับโอ้ โอ้ เสียเงิน เอา
60
ซ่อนถุงให้ด้วย
โดย
สิเชื่องใส่เบาะรถมาเลย
10,000 กีบอ้าย
อุ้ยตายทุก
นะโอ้
ต้นสามสั้นนะ สามสั้นแล้ว
เออ
ให้ลูกบอกบ่
ฮะ
ย่าหรือบ่
ไอ้บ่เอาแล้วครับ โอ้ ไปตลาดน้ำดิ๊กมาครับพี่น้องครับ ก็ได้แต่บักหอยครับ <laughs> หอยหวานครับพี่น้องครับ กิโลละ 40,000 กีบครับ 40,000 กีบ 2 กิโลเป็นตอนเมีย จะได้กินหลายคำ หนูหวายครับ ตัวละ 70,000 กีบครับ 70,000 กีบครับ ว้าครับ ไปอ่อมนะครับ อ่อมมื้ออื่นนะครับ เมนูอ่อม อ่อมใส่ผักชีครับ นะ ใส่ผักบัวหลายๆ ครับพี่น้องครับ นะ ครับ ตอนนี้นะครับ เฮาก็ได้เวลาแล้วครับ พี่น้อง กลับประเทศไทยแล้วครับ เหล้ายาผู้ใดก็บ่มีไปกินครับ แต่ทางนี้ก็บ่กินครับ ทางหลังก็หมู่บ่กินก็บ่กินครับ สำหรับเพจนะครับ มื้อนี้ลุงพาเลาะนะครับ จากลาพี่จากลาน้องไปกับบรรยากาศนี่นะครับ สองข้างทาง ของเมืองท่าแขกครับพี่น้องครับ ที่ไปอีกประมาณกิโลเมตรหนึ่งเฮาก็เลี้ยวขวานะครับ ออกไปสู่ด่านตรวจคนเข้าเมืองลาวแล้วก็เข้าสู่ประเทศไทยแล้วครับ อยู่ดีมีสุขคู่สู่คนครับพี่น้องครับ สวัสดีครับ